สำหรับวันนี้ก็อย่าของดจากเรื่องของอบายภูมิเพื่อถือว่าเรื่องของอบัยภูมิตามที่เล่ามาแก่รบรบดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าเป็นการสมควรเที่จะงดไป็ได้แล้วด้วยว่าเรื่องนั้นหลายเหล่านี้ถ้าจะนำมาเล่าสู่กันฟังคิดว่าเวลาสามปีมันก็ไม่จบ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังไปบ้างพอสมควรก็ถือว่าเป็นเพียงบุคคลตัวอย่างเท่านั้นเพื่อบุคคลตัวอย่างที่ประกอบความเลวก็ได้รับผลความเป็นทุกข์บุคคลที่ประกอบความดีรับผลความเป็นสุขแต่ส่วนที่แล้วมาเป็นเรื่องของความเลวความจริงการป,ปฏิบัติในด้านความเลวนี้ย่อมมีผลในชาติปัจจุบัน นี่ใช่ว่าจะเป็นต้องรอรับผลชาติหน้าเสมอไปสมมติอย่างที่เราด่าเขาแทนดีเขาจะยิ้มรับเขาก็ด่าตอบเราเราคิดประทุษร้ายเขาเขาก็คิดประทุษร้ายเราเราอากตันยูไม่รู้คุณคนความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้นกับเราคือไม่มีใครเขาอยากจะเลี้ยงเขาอยากจะคบหาสมาคม เนี่ยนี่เป็นตัวอย่างฉะนั้นกรรมของบุคคลที่สร้างความชั่วทำตัวให้ลงนรกแล้วก็ยังไม่พอเมื่อใส่กรรมยังไม่หมดก็ต้องมาเกิดเป็นเปรตเปรตนี่นับเป็นลำดับได้ถึงสองระดับก็จะผ่านเปรตมันได้ก็ใช้เวลาเป็นนับเป็นร้อยกับจากเปรก็มาเป็นอสุรกายจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์ดิฉัน เมื่อเป็นสัตว์รดฉันจากสัตว์เล็กแล้วก็ควรเป็นสัตว์ใหญ่มาทีละน้อยแะน้อยจนกว่าจะเป็นสัตว์ที่รับความไม่ตาปราณีจากคนเมื่อมาเป็นสัตว์ประเภทนี้แล้วหลังจากนั้นชีวะใช้กรรมที่เป็นอกุศลหนักพอสมควรพ้นไปถ้ากรรมนั้นผลกรรมความชั่วยังไม่สิน้นเมื่อเกิดเป็นคนก็ยังเป็นคนดีไม่ได้ รายการหนึ่งอาจจะมีร่างกายทุพลภาพไม่มีความสมบูรณ์เรืการที่สองมันสม,มองอาจจะเฉยชาไม่มีความเฉลียวฉลาดรายการที่สามฐานะไม่ดีตามสมควรหาเลี้ยงตัวไม่ค่อยจะพอกินอย่างนี้เป็นต้นและรายการที่สี่ก็จะกลายเป็นคนที่มีความไม่สมบูรณ์แบบกับร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่จัดว่าเป็นอกุศลกรรมครื่องช่อว่าอกุศลกรรมความชั่วที่ทาเราทําไปแล้วในอดีตท,ที่ติดตัวมาในชาตินี้ที่เราจะมองเห็นได้ไง่ายก็คือหนึ่งคนที่ละเมิดปานาติบาตเกิดว้ชาตินี้เป็นคนอายุสั้นพันตายหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน รายการมีสองคนที่มีโทษตทินาทานคนประเภทนี้เกิดมาแล้วมีความยากจนเข็นใจทรัพย์สินทั้งหลายที่หามันได้ก็ไม่พอกินไม่พอใช้นอกจากนั้นมีทรัพย์เท่าไรก็มีความเสือ่อมมีความเสียอยู่ตลอดเวลาจากไฟไม่บ้านบ้างน้ำท่วมทับพัดเอานาทรัพย์สมบัติเสียหายบ้างลมพัดให้น้ำไ้บ้านพังบ้าง หรือว่าถูกโจรกรรมลักขโมยบ้างอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นผลมาจากเศษขออ้อทินาทานและสสำหรับเศษผลของการเมสุมิชาจารย์คนประเภทนี้จะมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องม,มีบริวารเ็เรียกว่าไม่อยู่ในวาดไม่อยู่ในคำสั่งสอนเป็นคนดื้อด้านทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่นนตน เอ้ดีสี่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าเศกกรรมที่ปรามุสาวาทสมเด็จพระบรมโลกก็น่ายกล่าวว่าคนประเภทนี้เกิดมาเป็นคนมีวาจาปเป็นที่ไม่ชอบใจขมันดาประชาชนผู้สันดับได้รับฟังพูดอะไรไม่มีใครเขาอ,อยากเชื่อสำหรับเศกกรรมที่เศษสุราเรมีไรเกิดมาในชาติใหม่เป็นคน ก็กลายเป็นคนสติสตางไม่สมบูรณ์เป็นโรคประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้างหรือไปที่เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนปัญญาอ่อนบ้างอย่างนี้เป็นต้นนี่จัดว่าเป็นหลักของกรรมใหญ่สำหรับกหลักของกรรมย่อยยังมีมากไปกว่านั้นเป็นอันว่าขอว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านพิ่ทราบว่ากรรมที่เราทำแล้วเป็นอกุศล ไม่สามารถจะทำตนของบุคคลนั้นให้มีความสุขได้ท่านในชาติปัจจุบันเราสัมารายภพบะะนั้นขอทุกท่านจงละเว้นกรรมที่เป็นอกุศลคือความชั่วสีให้หมดปฏิบัิตามกระแสพระสัทธรรมเทศนานเขาองค์สมเด็จพระบรมสุคตคืออย่างน้อยมีศีลบริสุทธิ์ มีการให้ทานเป็นปกติใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งใดควรไม่ควรสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้ากล่าวว่าสิ่งนี้เป็นอกุศลควรไม่ควรทำเราก็เว้นสิ่งนั้นแล้วสิ่งใดที่เป็นกุศลควรปฏิบัติเพราะเป็นปัจจัยของความสุขเราทำสิ่งนั้นอย่างนี้จึงจะมีความสุขอีกเรื่องการหนึ่งมีคนมักจะพูดกันเสมอ ว่าชาตินี้กรรมชั่วของเราไม่มีกรรมดีไม่ปรากฏหมายความว่าการเกิดมาแล้วเราไม่ทำความชั่วแต่แล้วเราก็ไม่ทำความดีอย่างนี้เราก็จะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้าแต่ความจริงความคิดอย่างนี้เป็นของผิด ไม่ใช่ถูกเพราะคนเราที่จะเกิดมาได้นี่เพราะอาศัยผลสองเการคือหนึ่งมีศินห้าหรือว่ามีกรรมบทสิบอย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วเราจึงเกิดเป็นคนที่เราจะมีทรัพย์สินมากบ้างหรือน้อยบ้างก็าตามทีที่เรียกว่าพอจะมีจะกินได้ก็เพราะอาศัยขุงทานความดีในการเกือ้อกูลซึ่งกันและกันในการก่อน จิงมีผลที่เราเป็นคนมีทรัพย์สมบัติการที่เราจะมีปัญญารู้จักสิวาสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ชั่วก็เพราะอาศัยเราเคยอบรมธรรมแต่หากว่าผลอันนั้นส่งผลให้เรามามีความสุขในชาตินี้แล้วเราไม่ทําต่อไปก็จะมีสภาพเป็นว่าคนที่มีนามีไร่เคยทําผลได้แล้ว มีข้าวมีปลามีผลประโยชน์จากพืชไร่และพืชน,นาหลังจากนั้นเมื่อได้มาเราไม่ทําต่อกินของเก่าของเก่ามันหมดไฟของใหม่ไม่ปรากฏมาเราก็จะกลายเป็นคนไร้ทรัพย์ข้อนี้ก็มีปรากฏมาในพระธรรมบทคุตกานิกายคือว่าองค์สมเร็จพระจอมไตรบรมัยสา,าสดาสัมมาสัพทธเจ้ายังทรงพรชนอยู่ ในเวลานั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จพระบรมครูในแสดงว่าธรรมเทศนาเทศสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทในการวันหนึ่งองค์สมเด็จพระทรงเสวัสดีโสภากร้อมด้วยพระอนุ์กำลังเดินไปบิดาบัต สมเด็จพระบรมโลกกันนาตทรงเห็นเด็กคนหนึ่งมีร่างกายคล้ายปีศาจทุกฝุ่นคำว่าปีศาจหมายความว่าร่างกายไม่สวยสดทดงามแถมคลุกฝุ่นอีกด้วยช่วยให้ความไม่สวยมีมากขึ้นในตอนนี้องค์สมเด็จพระญยสีทรงย้มพระโอษฐ ตามธรรมดาพระพุทธเจ้านี่ไม่ทรงยิ้มไม่ทรงแย้มไม่รทรงเหาะทั้งนี้ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าถ้ายิ้มก็มีเรื่องสําคัญในขณะนั้นพระนนท์ทัิเป็นพระอริชาพระองค์สมเด็จพระวิชิตมานบริมศสสันดาสมาสมพุทธเจ้าทรงในได้เห็นองค์สมเด็จพ,พระผู้มีพระพ้าเจ้าทรงแย้มพระโอฐ์ก็สงสยัย ยังได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรยว่าพันตีพระทวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจา้าค่ะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงย้มพระโอทในเรื่องอะไรสมเด็จพระจอมไตรยรรมาสัสันดาจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดถามว่าอน,นันทะดูก่อนอนนนท เธอเห็นท่านอานันดเศรษฐีไหม <c oughs> เป็นวันนั้นว่าพระนนมองไปก็ไม่เห็นความจริงพระนนรู้จักท่านอานันตเศรษฐีดีแต่ได้ว่าเวลานี้ท่านอนันดเศรษฐีตายไปเสียแล้วงนั้นพระองค์สมเด็จพระบธิตแก้วตาถามพรานนก็มองซ้ายมองขวาไม่เห็นอนันตเศรษฐี สมเด็จพระมหาหมน,นีจึงได้มีพระพุทธาานานทดีกาตรัตวานันธาดูก่อนอนน์เธอเห็นเด็กคนที่มีรูปรา่างคล้ายๆปีศาจทุกฝุ่นไหมพระอนนลก็กราบทูลตอบองค์สมเจตเด,ดชจอมใจว่าเห็นพระพุทธเจ้าค่าสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตร่าอานันธานดูก่อนอนน์ เด็กคนนั้นแหละคืออนันตเศรษฐีและอันนนก็สงสยัยและสมเด็จพระจอมไตรกินีทรงตัดว่าดูก่อนอน,นุนอนันตเศรษฐีคนนี้เพราะอา,ายเคยบำเพ็ญบารมีคือการให้ทานการรักษาศีลมาในการก่อนเธอเป็นผู้มีศีลเธอจึงเกิดมาเป็นคน นละพระอาศัยการให้ทานกองการกุศลของเธอในการในในการก่อนคือชาติก่อนบรรดาลให้เธอมาเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐีแต่ด้ว่าในชาตินี้เธอมีความรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีอยู่เป็นขั้งปู่ย่าตาปู่คือญาติผู้ใหญ่มีบิดามดานเป็นญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปเป็นตน้นเป็นคนสั่งสมไว เธอก็มาคิดในใจว่าไอ้ทรัพย์สินของเรานีซ่ายที่เราจะแบ่งให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่เหตุเพราะว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ช่วยกันสั่งสมขึ้นไว้เธอจงมาตั้งใจว่าความชั่วของเราไม่มีความดีก็คงปรากฏนั่นคือเธอไม่ละเมิดในสินทั้งห้าประการเพราะว่าเธอเป็นมหาเศรษฐี ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องละเมิดสินสำหรับสินเธอไม่ได้สมาทานแต่ว่าเธอไม่ได้ละเมิดแปลว่าเธอก็ถือว่าทรัพย์สินของตนมีอยู่ไม่ใช่คนอื่นที่จะมาข้องเกี่ยวแล้วตัวคนเดียวคือเราเท่านั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ในการใช้สอยในทรัพย์ ฉะนั้นจีเธอจึงไม่เคยให้ทานแม้แต่สัตว์จะได้ฉายคือเศษอาหารที่กินเหลือแล้วก็ไม่ยอมให้ทานแก่สัตว์ <c oughs> จะว่าแต่คนองสมเด็จพระทศพลตัดต่อไปว่าหลังจากนั้นเมื่อท่านอนันตเศรษฐีตายแล้วอาศัยที่เธอไม่ละเมิดในศีลห้าแต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติในศีลเพียงได้เขาไม่ละเมิด แล้วก็ไม่มีการให้ทานการกุศลขึ้นชื่อความเมตตาของกุศลีคนนี้ที่จะสงเคราะห์แต่บุคคลใดย่อมไม่มีแก่เธอเพระาะอาศัยความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏหมายความความชั่วในการละเมิดิ่งของเธอไม่มีแต่ความดีในการสมาทานศีลปฏิบัติในศีลไม่มี ความดีในการในในกรุณาความสางาสรา,งาสราของสงห์บุคคลอื่นก็ไม่มีฉะนั้นเมื่อเธอตายจากคนแล้วเธอไม่มีศีลเธอไม,ม่เคยให้ทานเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาก็าไม่ได้เมื่อคนที่จะไปเกิดเป็นเทวดาต้องมีศีลมีทานแร้วถ้าจะไปเกิดในท้องของคนที่ม่มีทรัพย์สินก็ไปเกิดไม่ได้ เพราะคนที่มีทรัพย์สินจะมากหรือน้อยก็าตามเขาต้องเคยมีสินเคยมีทานมาก่อนเด็กจึงจะไปเกิดได้เพราะการเกิดของเด็กจะต้องมีภาวะเสมอกันคล้ายคลคล้ายคลึงกันกันกบบิดามารดาคือมีศรัทธาเสมอกัน,นมีจาระการบริจาคทานเสมอกันมีศินเสมอกันมีปัญญาเสมอกันจึงจะไปเกิดร่วมในพ่อใเด็กคนนั้นได้ เน่ยอาศัยอนันตเศรษฐีความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏจริงจำเป็นต้องไปเกิดในคันของคนขอทานในเมื่อเธอเข้าไปปฏิสนธิในคันของคนขอทานวันรุ่งขึ้นจากนั้น,นคณะบุคคลผู้ขอทานมีมากเขาตั้งกันเป็นสมาคมคำว่าสมาคมนี่แปลว่าไปร่วมกัน ได้อยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันวันนั้นสมาคมขอทานไปขอที่ไหนไม่มีใครเขาให้มาตอนเย็นหัวหน้าสมาคมหรือท่านประธานขอทาน mm hmm. ก็มาคิดในใจว่าคนกาและเกน,นีคนจะเกิดขึ้นแล้วในคณะของเราจรึงได้แบ่งบุคคลออกไปสองส่วนส่วนใดที่ มารดาของท่านอานันตเศรษฐีที่อยู่ในท้องไปด้วยส่วนนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับทานในที่สุดว่านาขอทานก็จัดออกเป็นรายบุคคลแยกกันไปหากินคนอื่นได้กินหมดแม่ของท่านอานันตเศรษฐีที่ท่านยังอยู่ในท้องไม่มีทางได้กินท่านประธานขอทานหรือว่านายกขอทานนายกขเขาเปาพู้นำ ยิ่งไปทราบว่าคนกาและกินนีมาเกิดในท้องของหญิงคนนี้ว่าตามปกติเธอขอทานได้เสมอจึงได้สั่งเธอบอกไม่ต้องไปหากินคนอื่นหามันแล้วมาแบ่งให้กินเพราะเขาถือว่าไม่ใช่โทษของเธอมันเป็นโทษของเด็กในท้อง <c oughs> อยานั้นมาเด็กนี้คลอดมาแล้วถ้าวันไหนมันดาไปขอทานเอาลูกไปด้วยวันนั้นไม่ได้กิน นี่มันเป็นอานิสงส์ของบุคคลที่ไม่เคยให้ทานต่อมาเมื่อโตขึ้นพอเดินได้แข็งแรงมันได้ก็บอกว่าเจ้าจงไปตามทางของท่านเจ้าจงไปตามทางของเจ้าเอากระเบื้องแตกใส่มือให้บอกว่าเจ้าไปหากินเองแม่เลี้ยงเจ้าไม่ได้ <c oughs> เด็กน้อยคนนั้นก็กระเซกกระเซงไป ไม่รู้จะไปทางไหนอาศัยที่ตายจากคนเกิดเป็นคนก็เหมือนกับคนที่หลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ก็ยังจำได้ทุกอย่างว่าเราเคยเป็นมหาเศรษฐีบ้านเขาเราอยู่ตำบลน,นั้นตำบลน,นี้ก็เดินตรงไปที่บ้านกำลังจะเข้าประตูบ้านนายประตูก็ไม่ยอมให้เขา้า พอดีพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่าเจ้ากับพระอนุ์มาบิณฑบาตพอดีเมื่องค์สมเด็จพระจินาสีตรัสร่เรื่องตัดเล่าเรื่องนี้แก่พระอนุนทราบจึงมีพระบัญชาให้พระอนุนบอกอน,านันทาดูก่อนอนุนเธอจงเรียกทานมหาเศรษฐีบทลงมา ถ้าหนุนก็บอกให้บอกกันนายวัตูว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะพบท่านมหาเศรษฐีความจริงบุตรชายของอนันตเศรษฐีนั่นเองเมื่อท่านมหาเศรษฐีใหม่ลงมาแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงกล่าวว่าเศรษฐีดูก่อนท่านมหาเศรษฐีเด็กคนนี้เป็นบุตรบินบิดาของเธอมีนามว่าอนันตเศรษฐี ่นเศรษฐีนั่นขอโทษเถอะถ้าว่าเป็นคนธรรมดาท่านอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้านี่คงจะไม่สมบูรณ์ในด้านสมองในจิตใจเ <c oughs> พราะท่านรู้ว่าพ่อของท่านตายไปแล้วประมาณสามสี่ปีทําไมเวลานี้องค์สมเด็จรปชินาสีจึงจะบอกว่าเด็กคนนี้เป็นพ่อของท่านนี่ถ้าเป็นเราเป็นท่านก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกัน อง์สมเด็จพระพระกวันทรงทราบความรู้สึกของท่นมหาเศรษฐีใหม่ยังได้กล่าวกับเด็กคนนั้นวันเธอชื่อว่าอะไรเด็กคนนั้นก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามีนามว่าอนันตเศรษฐีพระเจ้าค่ะองสมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าจึงได้ถามลูกชายบอกว่าลูกชายเขา,าจะได้ยินไหมเขาบอกว่าได้ยินแต่เขาไม่เชื่อ <c oughs> ข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อไม่ได้เพราะว่าพอ่อข้าของข้าพระพุทธเจ้าตายไปสามสี่ปีแล้วฉะนั้นองค์สมเร็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธติีกาแต่กันเด็กว่าท่านอานันทเศรษฐีทรัพย์ส่วนใดที่ท่านฝังไว้แต่ว่าลูกชายคนนี้ของท่านยังไม่รู้นะมีบ้างไหมเด็กคนนั้นก็กล่าวว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศยสาสสัญาจึงได้มีพระพุทธบิกาตัดว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงชี้คุ้มซั์ที่ท่านฝังไว้แต่ว่าลูกชายยังไม่รู้ให้แต่ลูกชายได้ทราบถ้าอนันดาเศรษฐีเล็กคือเด็กรูปร่างเหมือนวิาชายครุนจึงได้เรียกลูกชายให้ตามมานายนั่นก็ตามไปชี้ลงไปว่าตรงนี้พ่อฝังตุ่ทองไว้ เขาก็ใช้คนใช้ให้ขุดเมื่อขุดขึ้นมาได้แล้วก็ปรากฏว่ามีทองจริงๆแล้วก็นําไปจุดเนี่ยว่านี่พ่อฝังเงินไว้เงินแท่งเขาขุดลงไปก็พบแตาตรงนี้พ่อฝังแก้วแหวนเงินทองเมื่อแก้วแหวนหมายความเพชรนินจินดาไว้ของมีค่ามากเขาขุดลงไปก็พบ ดันั้นองค์สมเด็จพระนราศรพจึงกล่าวว่าโพบุริสะดูก่อนบุรุษผูษ้เจริญเด็กคนนี้ต้องเป็นบินดาคุงเธอจริงเขาก็ยอมรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเาจจึงทรงตรัสว่าเพราะว่าอานันตเศรษฐีสมัยที่มีชีวิตอยู่ความชั่วของเธอไม่มีคือไม่ได้ละเมิดสินห้าแต่ก็ไม่ได้รักษาสินห้า ความดีไม่ปรากฏคือไม่มีการให้ทานสมาทานศีลเธอจึงต้องเกิดเป็นคนมีความยากจนขนาดนี้ถ้าอะไรก็ดีในฐานะที่เด็กคนนี้อนดีเป็นบิดาของท่านขอท่านจงรับเลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นการสนองคุณเป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีใหม่ก็จะต้องเชียร์องค์สมเด็จพระจอมไตรเพื่อเหตุผลมันตรง ก็เลยรับเรลียนเอาไว้นั่นดีแต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรพกเขาไม่ช่นั้นเด็กคนนั้นก็ไม่มีโอกาสจะเข้าบ้านได้ <c oughs> นี่ระบรดดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการดีคนเราเกิดมาแล้วจะคิดว่าความชั่วไม่ไม่มีความดีไม่ปรากฏขึ้นชื่อว่าเราไม่ทำลายสินห้าแต่เราก็ไม่เคยสมาทานสินห้า เราไม่เคยให้ทานกองการกุศลแต่เราไม่รักไม่ขโมยของของใครไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของใครจะเข้าใจว่าเป็นความดีผลที่จะพึงได้ก็อย่างตัวอย่างท่านอนันตเสรษฐีเป็นเหตุฉะนั้นเขาบรนดาด้านสาวกขององค์สมเด็จพระบรมรโลกเชิอันนี้เป็นบุพการรมด้านมนุษย์เรือบุพการรมด้านมนุษย์ เี่ยมชี้แจงให้มันดาท่านพุทธบริษัทได้ทราบว่าการที่เราเกิดมาได้เป็นคนพระผลของศีลหรือว่าผลของกรรบทสศิ์ถ้าเรามีทรัพย์สินอยู่บ้างก็เพราะผลของทานเรามีปัญญาก็เพราะอาศัยใจอบรมในด้านคุณธรรมความดีมาแต่เกิดมาในชาตินี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาน จงสร้างความดีต่อไปอย่ายับยั้งความดีนั้นถ้ายับยั้งความดีนั้นเสร็จแล้วก็จะเหมือนกับว่าคนที่ทำเงินเดือนได้นหนึ่งเดือนได้รับเงินเดือนมาแล้วเราไม่ทำต่อไปเดือนใหม่เราก็ไม่มีโอกาสจะมีทรัพย์สินจะกินหรือว่าคนปลูกพืชพันธัญญาหารมันได้ทรัพย์สินนั้งหลายเหล่านั้นมาแล้วก็หยุดทา กินของเก่าหมดไปของใหม่ไม่มีมันก็ต้องอดอย่างอน,นันตเศรษฐีฉะนั้นขอสาวอกขององค์สมเด็จประมหาหมุนีที่บรรดาท่านหลายวันนี้ตั้งใจมาสมาทานอุโบสถศีลต,ตั้งใจถวายทานแดประสง์ในพระพุทธศาสนาตั้งใจสนดับรับรสพุทธพเทศนา แล่ก็ตั้งใจสมาทานสมถกรรมฐานวิปสนากรรมฐานขอท่านหลายจงภูมิใจในความดีของท่านจงอย่าจงเล่าเป็นกรรมที่อนันตเศรษฐีทําไว้อย่าทําอย่างนั้นอาการอนันตเศรษฐีนี่ท่านกล่าวว่าสว่างมาแล้วก็มืดไปคือมาด้วยน่ายของความดีแต่ไปด้วยน่ายของความชั่วตัวจึงมีทุกข์ แต่ที่สําหรับบรรดาท่านผู้ทธบริษัทปฏิบัติอย่างนี้ชื่อว่าใช่ก่อนเคยสร้างความดีมาแล้วก็สร้างความดีต่อความดีก็จะส่งเสริมให้ทังหลายได้รับท่านหลายได้รับความสุขซึ่งท่านหลายจะได้สันดับในวันต่อไปว่าคนที่ทําความดีมาแล้วแล้วก็ทําความดีต่อไปมีผลเป็นประการใดสําหรับวันนี้เวลาก่อนการเจริญว่กรรมฐานกขหมดแล้ว ก็จะต้งขอยุติก,ก่อนขอความสุขสสดิ์สิทธิพัฒนามงคลสมบูรณ์ภูนผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้ประกอบความดีทุกท่าน